สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ผม Chef Long วันนี้มาไกลครับสระบุรี
ขับตรงไปตลอด
ได้ยินข่าวว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเขาดัง
สระบุรีหล่มสักถนนหล่มสัก สระบุรี
ก๋วยเตี๋ยวอะไรติดตาม ผมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปถึงที่ร้านก่อนนะครับผม
ขับต่อไปบน
โอเคเรามาถึงแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว ก๋วยเตี๋ยวหมู ตรงนี้ที่ไหนครับผมคุณ สำราญครับ
ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมครับ
เดี๋ยวเข้าไปเรากำลัง หาที่จอดรถก่อนคันนี้กำลังจะออกนะ อ๋อเข้าไปเลยเรามาถึงแล้ว ทางตรงนี้ ร้านก็โอเคนะ สะดวก เดี๋ยวเรามาสั่งกันเลย นะครับ โอ้ มีหมูสเต็กด้วยมีปอเปี๊ยะทอดด้วยนะครับ เมนู มีหลายอย่างนะฮะ
อ๋อดูงานนะ
น่ากิน มีน่ากิน เดี๋ยวไปสั่งกันดีกว่า เป็นปอเปี๊ยะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นปอเปี๊ยะอะไร เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เป็นปอเปี๊ยะอะไร ลองชิมเลย ลุยเลย
บอกแล้วไป
จิ้มน้ำจิ้มนะ
เป็นวุ้นเส้นข้าวโพด
เดี๋ยว เส้นข้าวโพด เป็นไงรสชาติ
เท่าไหร่ครับ
โอเคนะ หมูเต้มาแล้วครับผม
อ๋อหมูเต้เลยครับ
เดี๋ยวให้คุณสำรัน นะครับ เพราะว่าคุณสำรันพามาร้านนี้ผมว่าอร่อย นะครับ
อ๋อ
โอเคไหม
อร่อยครับอร่อย
พอแล้ว มาแล้วก๋วยเตี๋ยวลิ้น
ลิ้นวัวลิ้นวัว
มีวัวมีหมู ของคุณอะไร
ลิ้นวัว
เหมือนกันใช่ไหมอ๋อแต่ของเขาก็วุ้นเส้นนะครับ
ครับผม ใช่วุ้นเส้น
เหมือนกันเหมือนกันนะ ดูก็ทางน้ำจิ้มสามรสใส่โอ้น่าจะอร่อย เราชิมดูน้ำซุปก่อนนะ ของเขาจะแบบ เครื่องเทศไม่จัด นะเป็นซุปแบบ ธรรมดา เขามีน้ำจิ้มสามรสนะฮะ น้ำจิ้มเหมือนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเหมือนกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นะ ลิ้นวัวนุ่ม นะ คือก๋วยเตี๋ยวเขารสชาติน้ำก๋วยเตี๋ยวจะไม่ รสชาติเบามาก เราต้องใส่น้ำจิ้ม สามรสลงไปมันก็เข้ากันดี พริกป่นหน่อย เหงื่อเยอะถอดแว่นตาอยู่ แต่ไม่คาวเลยนะไม่มีกลิ่นเครื่องเทศน้อยก็จริงแต่ไม่คาวเลย น้ำจิ้ม ต้องทำกินนะ สั่งลวกจิ้มไปอยู่ ต่างกันที่เราไปกินที่พัทยา ต่างกัน ใน กรุงเทพต้องบอกเลย มีทั้งหมูและมีทั้งเนื้อ ต้องสั่งก่อนนะเดี๋ยวช้า เอาเส้นหมี่รวมไหม เอาเส้นหมี่รวมเนี่ยเนื้อลิ้นกินแล้วปากกาไปไหนแล้ว
เส้นหมี่รวม
ของผมเส้นหมี่รวม เนื้อ
รวมเนื้อเหรอ
อากาศร้อนช่วงนี้ เดี๋ยวเรากิน รวม เนาะเอ็มดูก่อน
แบ่งกัน
อันนี้ลวกจิ้มไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวเขาขอเขาใหม่ก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเขาเอาใหม่ นี่ลวกจิ้มนะฮะลวกจิ้มโอ้ น่าสนใจเชิญเลยคุณสำรัน
นี่ อันนี้คือน่าจะเป็น น่องลายป่ะ
มีลิ้นมีเครื่องใน
นุ่มครับ
นะนุ่มไหม
อืม
ลองดูลวกจิ้ม ลุย พัดลมไม่ถึงเรา เขาใช้เนื้อดีฮะใช้เนื้อดีนะ ทำดี แค่หมี่
เส้นหมี่
โอเค อันนี้เคลียร์ก่อนได้ไหม
ถ้ารวมกันก็ได้ค่ะเดี๋ยวของเขามา
อ๋อ โอเค
อ๋อ
เส้นหมี่มาแล้ว
วางไว้เก้าอี้วางไว้เก้าอี้
ฮะ
วางไว้เก้าอี้อ่ะ
โอเคนะ เรามาดูของเส้นหมี่นะครับผม
อันนี้คือ วุ้นเส้นถูกไหม
ไม่ใช่ของผมเส้นหมี่ นี่เนื้อรวม นะ
เขาไม่เอาน้ำจิ้มมาให้
ขอน้ำจิ้มนี้เพิ่ม
เอาน้ำจิ้มเป็นสอง
มี คือต้องใส่น้ำจิ้มลงไปนะ ต้องใส่น้ำจิ้มลงไปเลยต้องบอก
ไม่รู้ว่าหมูแครอทนะ นี่เหรอ
เออ นี่คนนี้ การร้อน กินของร้อนด้วยเผ็ดด้วย <laughs> เข้ากันดีเลยทีนี้ <laughs> ไม่ทีเด็ดแล้ว ผมคิดว่าคนในกรุงเทพไม่มีนะ สูตรนี้ เฉพาะสูตรนี้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน แต่ถ้าใส่ใบหม่อนก็อร่อยนะ ตอนนี้ ไอ อะไรนะตอนนี้ให้ใครไม่ผิดกฎหมายแล้วอะไรนะ ใบอะไรนะ
ใบ กระท่อม
ใส่ใบกระท่อมนะผมว่า เข้ากันเลยนะเนื้อ
ใบหม่อนเยอะใบกระท่อมใส่ต้มยำได้เหรอ
ได้อยู่
นะ
เดี๋ยวกินก่อน จะมาเล่าประสบการณ์ นะรสชาติให้ฟัง นะตอนนี้ขอกินก่อน เนาะ ดูครับเพื่อนผมก็นี่ ยังไงฮะ แต่คนนี้ชอบกินวุ้นเส้น นะครับ ผมชอบกินเส้นหมี่
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเชฟครับอาหารเที่ยงวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
โอเค
ลิ้นวัวที่ อำเภอ พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ถือว่าโอเคนะที่คุณพามาถือว่า ใช้ได้เลยแต่ผม คืออย่างนี้ถ้าคนที่ไม่ชอบเครื่องเทศแรงๆนี่นะ มันจะดีเพราะว่าเขาใส่อยู่แต่ว่าเครื่องเทศน้อยมากไม่มีกลิ่นเครื่องเทศเลย เนื้อลิ้นวัวนี่นะหูมันมีแค่ไม่ใช่เฉพาะมีเนื้อนะฮะมีหมูด้วยนะครับ รสชาติโอเค ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าน้ำซุปเขาจะจืด นะครับน้ำซุปเขาจะไม่มีรสชาติ เบามาก เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสามรส นะใส่เข้าไปด้วย มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง นะครับวันนี้กินไปคนละ2 ชามผมกินเส้นหมี่ นะลิ้นแล้วก็รวมแล้วก็มีลวกจิ้ม นะฮะไม่แพงนะครับผมกินไป340 บาท
หมูสะเต๊ะด้วย
โอ้มีหมูเต๊ะมีปอเปี๊ยะ
ทอด
ผัก นะถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครอยู่แถวนี้หรือมาทำธุระแถวนี้นะฮะ มาได้ที่นี่เลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้น นะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว
ลิ้นวัวลิ้นหมูมีหมดนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Chef Long มาตลอดให้กำลังใจนะครับมีตรงไหนที่อยากจะให้ Chef Long เขาเรียกว่า พัฒนาขึ้นรบกวน คอมเมนต์ได้นะครับผมบางทีผมยังไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอย่างวันนี้ต้องขอบคุณคุณสำรันนะฮะพามากินของอร่อยๆขับรถมาจากกรุงเทพ150 กว่าโลนะฮะมากินก๋วยเตี๋ยวเฉพาะเลยว่างว่างจัด <laughs> ครับผมขอบคุณคุณสำรันนะครับผม
ครับผม
ครับเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม